สวัสดีค่ะ พบกับเมนูฮิตติดกระแสกันนะคะเพื่อนๆ เห็นในข่าวเขามีถามว่ากะเพราในแบบไหนที่คุณชอบ เราตอบเขาไม่ถูกหรอกค่ะ เพราะว่าในแบบที่เราชอบอะเขาไม่มีให้เราเลือก เขามีเป็นกะเพราหมูกรอบกะเพราไก่ กะเพราทะเล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเรามันเป็นกะเพราเต้าหู้นะคะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะชวนทำกะเพราเต้าหู้ ห่อไข่นะคะ อาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ ใส่กะเพราเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าในนี้จะมีน้ำมันหอมระเหยนะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำกะเพราคลุกกะเพราเต้าหู้คลุกห่อไข่นะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเต้าหู้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราก้อนหนึ่งเราไม่หมดนะ วิธีเก็บนะคะ เดี๋ยวเราบอกวิธีเก็บให้นะ เต้าหู้เนี่ยเราทำไม่หมดหรอก ถ้ากะเพราคลุก หนึ่งห่อเราก็จะใช้อยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ส่วนหนึ่งแบ่งสามนะคะหนึ่งก้อน แล้วที่เหลือทำไงอ่ะ ถ้าเราจะเก็บทำอย่างนี้ค่ะ หั่นส่วนที่จะใช้เนี่ยออกมา อันนี้ลูกชายกินก็ให้เขาเยอะๆหน่อยอ่ะ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือนะคะทำแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในถุง แล้วเพื่อนๆเอาน้ำใส่ น้ำ ใส่น้ำให้ท่วมก้อนอย่างนี้เลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมก้อนแบบนี้ แล้วก็ใส่ในชามแบบนี้ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น เปลี่ยนน้ำทุกวันอยู่ได้นานค่ะ เก็บแบบนี้นะ เก็บแบบนี้จะไม่เป็นเหนียวๆนะคะ วิธีเก็บเต้าหู้นะ เก็บอย่างนี้ เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ เปลี่ยนให้ท่วมอย่างเงี้ย เช้ามาแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เปลี่ยน ก็เอาไว้แบบเนี้ย เพราะว่าก้อนหนึ่งในบางครั้งเรากินไม่หมดหรอก ราคามันไม่แพงหรอกค่ะ แต่เสียดายของ เสียดายเวลาที่เราจะต้องขี่รถออกตลาดเนาะ ทำแบบนี้นะคะ ใส่ส่วนที่เราจะใช้นี่ใส่ลงไปในถุงแล้วบีบเลยค่ะ บีบเลย อย่างนี้จะเข้าเครื่องดี เราจะทำเป็นกะเพราคลุกนะคะ แทนหมูสับเลยเพื่อนๆ อย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปในชาม มีผักใส่ผักนะเรามีข้าวโพดนะ เรามีข้าวโพดอ่อนหน่อยนึง ใส่รวมเลยนี่ เครื่องไม่มีอะไรมากเลยค่ะเครื่องเขาก็จะมีเพียงพริกกระเทียมใบกะเพรา เต้าหู้แล้วก็ผักที่เราจะใส่ลงไปบ้างเท่านั้นเองค่ะ ก็มีไข่ที่เราจะมาห่อเนาะ เราไปตำเครื่องกันนะ ใส่กระเทียม ก็จะใช้กระเทียมอย่างนี้ค่ะกระเทียมไทยเนี่ยสักหยุบมือหนึ่งก็ประมาณสัก12 12 14 เม็ดประมาณนี้ค่ะ พริกเพื่อนๆก็ดูนะคะชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะของเราลูกชายกินไม่เผ็ด ก็จะใส่เพียงเล็กน้อย อยู่ที่เราค่ะชอบเผ็ดใส่เยอะๆหน่อยกะเพราที่จริงแซ่บๆแต่เขากินไม่เผ็ด ในบ้านไม่ค่อยเผ็ดละค่ะในบ้านกินจืด โขลกเลยค่ะโขลกกระเทียมพริก กระเทียมแหลกๆหน่อยนะคะกระเทียมโขลกแหลกๆหน่อย ไข่เจียวนะเพื่อนๆใส่รสดีสักจิ๊ดเดียวค่ะเพราะว่าในไข่นี้เขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะไม่ต้องเติมน้ำปลานะคะ วันนี้ได้ไข่ฟองใหญ่ที่จริงใช้ ห้ามไหม้นะคะ ถ้าพริกไหม้มาผัดกะเพราแล้วไม่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าให้ไหม้แค่หอมๆก็พอค่ะ น้ำนิดหนึ่งใส่ลงไป แค่ให้ไอ้ข้าวโพดเราสุกอะค่ะ แค่ให้ข้าวโพดที่เราใส่ผสมลงไปให้สุกดี ผัดแบบแห้งๆนะคะ เริ่มสุกคลิกดีแล้วใส่เครื่องเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่รสดี ใส่ชูรส ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยค่ะ นิดนึง ใส่เกลือป่นนิดนึงค่ะเพื่อน ใส่เกลือป่นนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมีข้าวเนาะ เดี๋ยวจะจืดนะ เสร็จแล้วข้าวที่เราเตรียมมาลงเลยค่ะ ผัดเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ชิมสิคะ ชิมรสชาติสิ โอเคเลย พอดีแล้ว ไม่ต้องเติมแล้วจ้า ไม่ต้องเติมแล้วค่ะ ดีแล้ว เท่านี้แหละ อร่อยเลย เสร็จแล้วตุ๊บย้ายกระทะไข่มา ย้ายตัวนี้ลงไป พึ่ม เนี่ยค่ะ เขามีแบบสำรวจออกมาเนาะในข่าว กะเพราแบบไหนที่คุณชอบตอบไม่ได้อะเพราะว่าเราชอบแบบนี้ไง เราชอบเป็นกะเพราเต้าหู้ซะมากกว่านะเคี้ยวง่ายค่ะเพื่อนย่อยง่ายเคี้ยวง่ายดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพลองไปทำดูนะคะ อร่อย จังหวะทานเจเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ แต่เราไม่ใส่กระเทียมนะ เพราะว่ากระเทียมเป็นเจไม่ได้นะคะ ให้ใช้ขิงอ่อนแทนนะ มีพริก ขิงอ่อน โขลกแทนกระเทียมค่ะ ขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อน เท่านั้นนะคะ อร่อยละ ห่อค่ะเพื่อนๆ ห่อแล้วก็ใส่จาน เดี๋ยวเราหยิบจานก่อน จัดจานให้สวย แต่งด้วยพริกแดงสักนิด แค่นี้ละค่ะ ตอนนี้แบบสำรวจเขาจะมาถามเราว่า กะเพราแบบไหนที่เราชอบ เราจะตอบเขาเลยว่า นี่คือกะเพราที่เราชอบ กะเพราเต้าหู้คลุกห่อไข่ อร่อยนะเพื่อนๆลองทำนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริง คลีน ไม่หมูเว้นหมูบ้าง เว้นไก่บ้าง ก็หันมาทานเป็นเต้าหู้แทน อร่อยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม มีความสุขกับการทำอาหาร การทานอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ